วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรณีเกิดพายุไซโคลนเตาะแต่พัดเข้ารัฐทางภาคตะวันตกของสาธารณรัฐอินเดียเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 ความว่าพณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอินเดียกรุงนิวเดลีข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าทางภาคตะวันตกของประเทศอินเดียได้เกิดอุทกภัยและความเสียหายอย่างร้ายแรงจากพายุไซโคลนเตาะแต่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายเป็นจำนวนมาก ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจด้วยใจจริงมาอย่างท่านประธานาธิบดีและประชาชนชาวอินเดียต่อความสูญเสียอันน่าเศร้าจากภัยพิบัติครั้งนี้ ขณะที่การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาซึ่งกำลังส่งผลร้ายแรงในประเทศต่างๆทั่วโลกยังคงไม่ปรากฏว่าจะบรรเทาลงแต่อย่างใดประเทศไทยจะมั่นคงในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับประชาชนชาวอินเดียทั้งมีความยินดีที่ได้มีส่วนบ้างในการสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่ประเทศอินเดียเราเชื่อว่าประชาคมระหว่างประเทศซึ่งร่วมมือกันด้วยความประสานสอดคล้องจะสามารถต่อสู้และควบคุมสถานการณ์อันร้ายแรงนี้ได้อย่างแน่นอนทั้งจะสามารถนำความเป็นปกติสุขคืนกลับมาสู่ชีวิตของเราทั้งหลายได้ในที่สุดในอนาคตอันใกล้นี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 15:49 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานพระบัญชาแต่งตั้งสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรเป็นเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามตามมติมหาเถรสมาคมในการประชุมครั้งที่ 8/2564 เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในพิธีรับพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล7รอบ 84 ปีสมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรในระหว่างวันที่ 23 และ 24 พฤษภาคม 2564 ด้วย สมเด็จพระมหาธีราจารย์ประสิทธิ์เขมังกโรเกิดวันที่ 24 พฤษภาคม 2480 ที่บ้านยางน้อย ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อขุนก่อเออุกฤษผาสุทธิพันธ์ มารดาชื่อนางตาสุทธิพันธ์ อุปสมบทเมื่อปี 2501 ณ พระอุโบสถ วัดจักรวรรดิราชาวาสกรุงเทพมหานคร ด้านการศึกษาสอบได้นักธรรมเอก ได้สนองงานด้านพระศาสนา โดยได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ อาทิ เลขานุการหัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 6 เลขานุการแม่กองงานพระธรรมทูต เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาส โดยในปี 2544 ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม และเจ้าอาวาสวัดยานนาวากรุงเทพมหานคร ที่ผ่านมาสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นพระนักพัฒนา นักปฏิบัติที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และมีบทบาทสำคัญยิ่งในการสืบทอดพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์ไทย เดินทางไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทไทย ปฏิบัติศาสนกิจให้คำปรึกษา ตลอดจนส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายวรณัฐหนูรอด รองผู้ราชการจังหวัดสงขลา เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพราน ฉัตรพงษ์เพชรตีบ เจ้าหน้าที่ทหารพราน 4804 ชุดลาดตระเวนจรยุทธ์ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด ขณะลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ บริเวณเนินเขาบูเกะซามาเลีย พื้นที่บ้านตาโลบูเกะ หมู่ที่ 2 ตำบลริโก อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพราน อนัทบินซา จ่าสิบเอกหญิงวิลาวันภัทรศรีพรหม สิบตรีอุสมันสมแห และสิบเอกอนันต์มณีโชติเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกัน ณ โรงพยาบาลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พร้อมทั้งได้นำกระแสพระราชดำรัสความห่วงใย กล่าวให้จ่าสิบเอกหญิงวิลาวันภัทรศรีพรหม สิบเอกอนันต์มณีโชติ สิบตรีอุสมันสมาแห และอาสาสมัครฐานพรานอนัทบินซา และที่จังหวัดยะลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ร้อยเอกวีรศักดิ์จันแก้วเดชเจ้าหน้าที่ฐานพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ฐานพรานทั้ง6นายอย่างหาที่สุดมิได้